สวัสดีค่ะโกดังอัพเดท สเตชั่นค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นรายการ Diamond 114ค่ะ กางเกง 4-5 ส่วน กางเกง 4-5 ส่วนโยคะนะคะ เป็นโยคะ 4-5 ส่วน กางเกงกีฬา 4-5 ส่วน ผ้าร่มผ้าวอร์มค่ะ ตัวนี้ขายดีมากแล้วราคาดีมาก โปรสติแตกด้วย Diamond ไนล่อนคาปิค่ะ ไนล่อนก็คือผ้าแบบ ผ้าลื่นๆ ผ้ามันๆ เนาะไอ้นี่ ขอชูแบบเวทีมวยหน่อยค่ะ
ยังไง
โชว์แบบที่จะลาวันนะ
นี่
ไปเนี่ย
อ่านทันหรือเปล่าลูกค้าอ่านทันหรือเปล่าก่อนลูกค้าอย่าพูดแค่ว่าเนื้อผ้าดีนะป้ายเรายังดีเลยอะ พูดเลย
อุ๊ย ผูกค่ะเป็นแฟชั่นค่ะพี่ อ๋อเขาพันหลายๆรอบเหรอพี่ภูมันยาวอ่ะ
พี่เพื่อนบอกว่าทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นตัวแรก
อย่าขอร้องขอร้องอย่าหยุดร้องขอร้อง
ตามเลย
นี่ค่ะเป็น 4-5 ส่วนนะอันนี้ไม่ยาวนะคะนี่เป็นขา 4-5 ส่วน ก็คือจะประมาณครึ่งหน้าแข้งลงไปเป็นแบบเต๋อๆอะไรอย่างนี้เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไนกี้
เฮ้ยขาดีนะ
นี่อันนี้แฟชั่นไนกี้ค่ะอันนี้แฟชั่นค่ะ
เอาล่าสุด เราเข้ามา
แล้วเพื่อนไปอาบน้ำแล้วล่าสุด นี่ค่ะ Diamond 114กางเกงโยคะ 4-5 ส่วนค่ะปนกีฬาด้วยค่ะโปรโมชั่นลูกค้าใน Facebook Live นะคะราคาตามหน้าจอเลย
เนี่ยนอตเตจ้า
เฮ้ยตกใจหมดเลย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีรวมกันนะคะ
เนี่ยนอตเตไหม
รู้แล้วพี่ภูมาสิ
ต้องมาเมื่อไหร่พี่
มาด้วย
ขึ้นลงขึ้นลง
ทำไมอ้วงลงอ้วงลงอะไร
เดินนอตเต
ขึ้นลงไม่ใช่อ้วง นี่ค่ะ
โคเรีย
สีสดมากลูกค้าค่ะแล้วก็โดยส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะเน้นสีพื้นสีดำเพราะว่ามันพรางหุ่นด้วยแล้วหนึ่งแล้วก็ไม่ดูไม่โป๊ใส่ ได้บ่อยๆแมทกับอะไรก็ได้ค่ะลูกค้า
นูบลา นูบลา
นูบาลัง
แบนเยอะนะนั่น
New Balance ค่ะแบรนด์อ๋อมันเป็นกางเกงกีฬาผ้ากีฬาเยอะก็จะมีแบรนด์กีฬามีจำนวน แต่ว่าก็แล้วแต่กระสอบนะคะ
นูดาอาดิดา
อุ้ยพี่ภูแถบหน้าอันนี้แถบหน้าของจริงแถบมันอยู่ข้างหน้ากระดุมมันตรงกลางดิ ไปทางนู้นไปตรงนู้นทาบตรงนู้นให้ดูหน่อย
เดี๋ยวให้ดูแดง
ให้ดูแบรนด์กับ Adidas ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่อะทาบที่ตัวแบบเนี้ย นั่นแหละ <laughs> ทำไมต้องเอวต่ำด้วยถามจริงๆนะอุ้ยกระดุมแตก
สี เคค่ะ
CK โยคะค่ะโยคะ CK โอ้โหเป็นไงไซส์ S Made in Jordan โอ้โหเป็นไง
อย่างสวย
ของแท้แน่นอนลูกค้าถ้าของปลอมเป็นกระดาษ Adidas ค่ะ
อาดิดาโยคะ อาดิดาโยคะ
สวยมากลูกค้าค่ะแล้วก็จับราคาได้แน่นอน
อุ้ย
อาดิดา
อันนี้มันจะมีผ้าล่มผ้าวอร์มมี
อาดิดา
Adidas โอเคขอบคุณมาก Adidas จ้ะ มีทั้งผ้าล่มทั้งผ้าวอร์มมีกางเกงโยคะต้นทุนต่อชิ้นราคาเบาๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ
รีบอกค่ะ
รีบอกค่ะตกต้นทุนต่อชิ้นละ25 บาท25 บาทบวกลบนิดหน่อย เอ้ยแต่อันนี้ทำไมโยคะกับโยคะเยอะอ่ะไม่ใช่โยคะกับ ผ้าล่ม
โยค่ะอีกแล้วจ้ะ
ผ้าวอร์มไม่เห็นค่อยเจอเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นโยคะเลยลูกค้าขา รหัสเขาคือไนล่อนคาปินะแล้วแต่กระสอบนะลูกค้าจากลูกรีวิวเนี่ยมันได้โยคะเยอะ ดูเป็นตัวอย่างสินค้าคร่าวๆนะคะถ้ารับกระสอบรีวิวก็พิมพ์ว่าพร้อมโอนได้เลยแต่ถ้าลูกค้าทาง YouTube ค่ะสนใจรายการประมาณนี้แคปหน้าจอติดรหัสแจ้งสอบถามสั่งซื้อมาทาง inbox หรือว่าใน LINE ได้เลยนะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยอุ้ยมัดย้อมหมอแชมเปี้ยนใส่ดีด้ว
แช ม ลูกค้านะเอาเล็ตนี่ไม่ใช่ตัวแบบถูกๆนะจริงขนาดเอาเล็ตแล้วอะ
ย เนาะของใหม่ 2,000 กว่าบาทอะ วันนั้นไปดูมาแล้วสำรวจตลาดเลย
อัปเดตขายเท่าไหร่จ๊ะพี่
25 บาท อัปเดตขายต้นทุนต่อชิ้น25 บาท
แชมเปี้ยน25 บาทไนกี้
yes
25 บาท
25 บาทค่ะ
อาดิดาสจ้ะ
Adidas ค่ะ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอเลยจ้ะ ลายดีสีดี
เนาะ ไซส์ดีสีสวย แล้วผ้าค่อนข้างใหม่เลยลูกค้าบอกดูยังไงโยคะโยคะเนี่ยเขาจะเป็นตะเข็บคู่ค่ะลูกค้าค่ะ มาเนี่ยตะเข็บเขาจะเป็นคู่อันนี้โอนาวีนะเนี่ยตะเข็บเขาจะคู่ค่ะเพื่อมันแบบกะยืดหยุ่นได้เยอะไม่ขาดง่ายอย่างเงี้ยค่ะตัดเย็บแน่นอุ้ยลายสี
อุ้ยสวยอ่ะ
เป็น 4-5 ส่วนนะคะคือประมาณครึ่งหน้าแข้งลงไปเป็นแบบเต๋อๆอะไรแบบนี้เนาะ
รีบอกจ้ะแม่
รีบอกค่ะโอ้โห
ไอช็อค
ลายดีมากสีดีมาก
ใส่ว่ายน้ำก็ได้นะเนี่ย
เออใช่
เนาะ
ใส่ว่ายน้ำได้แบบลูกค้าที่เขาไม่ใส่แบบโปโปเขาออกกำลังกายจริงๆอ่ะเนาะ
ไอช็อค
ใส่เหมือนชุดว่ายน้ำที่เป็นขายาวอย่างเงี้ย
ชอดักชอ
มันเป็นผ้าเดียวกันค่ะไลก้าสเปนเด็กมันจะมียัง
จะบอกว่า ออกกำลังกายจริงๆเลยลูกค้าหนูก็ยังใส่กินข้าว
เออใช่นี่ใส่ไปทำงานอย่างงี้
ใส่กินข้าวนะไม่ธรรมดา
ใส่ว่ายน้ำได้ใส่ออกกำลังกายยืนพื้นอยู่แล้วค่ะแบรนด์ก็จะมีจำนวนนิดนึงนะคะสำหรับ
ไนกี้ค่ะ อันเดอร์จ้ะ
เปลี่ยน พี่ภูคิดถึง Beverly Hills Polo Club ค่ะแบรนด์นะคะ
เบอรี่ฮีโปโล
<laughs> ไม่มีใครห้ามใครอยู่แล้วจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวว่าเก้าอี้จะหักเลยพาเลทก็จะหักแล้วตอนนี้
พี่ภูจะเอาใช่ไหม
ได้กี่ค่ะ
Nike Dri-FIT ค่ะ Nike Dri-FIT
แบบนักมวย
<laughs> เขาต้องอย่างนี้ด้วย
แต่ถ้าแบบเมื่อกี้คือไล่กันอยู่นะคะ โบกไล่กันอยู่
<laughs>
ได้กี่ค่ะ
โอ้โหแบรนด์แน่นมากอ่ะ
นิวบาลานซ์
อันนี้ยกที่เท่าไหร่จ๊ะ
พี่ภูเอาหลบทางเพื่อนสิ
นี่อันนี้ยกที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ยกที่ไหลแล้วจะ10แล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไนกี้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะไม่ได้นับ
กระสอบรีวิวนะตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะรับกระสอบรีวิวพิมพ์พร้อมโอนได้เลย
นิวบาลานซ์
New Balance ค่ะ กระสอบรีวิวเนี่ยได้ทุกตัวที่เห็นตรงนี้เลยนะ
ดูสีสะก้อน เนี่ยลูกค้าตะเข็บคู่มันเป็นยังไงอะให้ดูใกล้ๆแบบ
นี่อันนี้เห็นชัดๆสีสดน่ะ
ชัดเลยนี่ตะเข็บคู่ตะเข็บตรงนี้มันจะหนาแบบทุกอันเลยเนี่ยลูกค้าแม้กระทั่งถึงนี่
ใช่เนี่ยเป้าก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้วยเพราะว่าเป้าจะไม่ขาดง่าย
ใช่ นี่
ยืดหยุ่นแบบเล่นโยคะได้
ยืดให้ดูนี่
เล่นท่ายากได้หมด
ใช่ แต่ว่าจะถอดยากนิดนึงด้วย
ไน
<laughs> ทุเรศอ่ะ
กี้
หมายถึงปวดฉี่
ต้องขนาดนี้
เกือบไม่ทันเลยไม่ทันแล้วเขาบอก
แหมถ้าคิดได้เหมือนหนูก็น่าจะประเภทเดียวกันลูก
<laughs> พร้อมโอนค่ะพี่นงนุช หรือพี่น้องนุชพี่นงนุชนะคะ
เขาบอกเล่นไม่หยุดเลยนะฉันเอฟเลยดีกว่า
<laughs> F ไปไม่รำคาญเขาบอก <laughs> รอเล่งนะคะพี่น้องนุช พี่นงนุชพี่น้องนุชอีกแล้ววะ
ไม่ได้สงสารลูกค้านะสงสารตัวเองลูกค้าหาขาตามไม่ได้แล้ว
<laughs> ไนกี้ค่ะ แบรนด์เยอะมากค่ะพี่กระสอบรีวิวได้ทุกตัวที่เห็นนี้แน่นอน
เนี่ยลูกค้าจริงๆอ่ะเขาไม่ใช่คนท้องนะ
เขาไซส์ใหญ่
เขาแค่
<laughs> อะไรวะไม่มีไม่แก้ไม่ได้เลย
เนี่ยเขาแค่มีหน้าท้อง
ไนกี้
ไนกี้ค่ะ
ไม่แต่เวลาที่เราเห็นกางเกงที่มันเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเข้าใจว่าเป็นคนท้องไง
โอ้ยไม่ถ้าคนท้องเขาจะเป็นผ้าอีกแบบนึงเลยแบบนี้ใส่ไม่ได้
โหพี่มิกดูความยืดหยุ่นแบบ
นี่ยืดหยุ่นเก็บทรงดีอันนี้เก็บทรงอยู่
ส่งไม่
ใช่
เก็บทรงเก็บได้พี่ภูผ้ามันดี
ได้ อาดา
ลูกค้าที่ดูใน YouTube นะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามสั่งซื้อทักตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะตัวสวยตัวใหม่ตัวเก่ามีค่ะ อาจจะไม่ทันกระสอบนี้นะคะแต่ว่าดูนี้เป็นตัวอย่างสินค้าสั่งซื้อกระสอบใหม่ได้เลยสำหรับลูกค้าใน YouTube นะ ดูนี้เป็นตัวอย่างสินค้าคร่าวๆเท่านั้นเอง นะคะ หรือว่าอยากมี feel ดู F พร้อมโอนมั่งมาได้เลยค่ะ หน้าเพจอัปเดต สเตชันภาษาไทยนะคะ search ในช่องค้นหาได้เลยหรือว่าติดต่อทาง Line ค่ะ Line @SIA ตัวเลข53ตัวตามด้วย 6 นะคะโกดังตั้งอยู่ถนนร่มเกล้าซอยร่มเกล้า23 ค่ะทัก inbox ทักไลน์มาได้เลยขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะสวัสดีค่ะ